ธุรกิจคาสิโนในเอเชียเนี่ยกำลังจะตาย แต่คาสิโนออนไลน์ขยายตัวเป็นอย่างมาก เหตุการณ์ที่สีหนุวิลเนี่ยสืบเนื่องมาจาก นโยบายจีนในมาเก๊าเลยสีหนุวิลหรือว่าแต่ก่อนเรียกว่ากัมปงโสมของกัมพูชา เมืองชายฝั่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของกัมพูชาเนี่ยก็เป็นหาดที่สวยงามเหมือนพัทยาบ้านเราหันหน้าเข้าหาอ่าวไทย ก็ห่างจากพนมเปญประมาณ 240 กิโลเมตร แล้วก็ยังมีเมืองท่าที่มีน้ำท่าเรือน้ำลึกที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดของกัมพูชาด้วย ก็เปรียบเทียบได้กับชลบุรีบ้านเรา แต่หลังจากนั้นเนี่ยสีหนุวิลเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อรัฐบาลกัมพูชา พัฒนาเศรษฐกิจโดยเป็นประเทศระดับปานกลางในปี 2030 แล้วนโยบายหลักก็คือที่เปลี่ยนสีหนุวิลไปตลอดก็คือการให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาลงทุนได้เสรี โดยเฉพาะกลุ่มทุนจากประเทศจีน คือกลุ่มทุนจากประเทศจีนเนี่ยก็เข้ามาปั่น ราคาที่เข้ามาก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์ และคาสิโน เพราะว่าทางรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยเปิดเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ คือให้เมืองท่องเที่ยวชายทะเลเนี่ยมีคาสิโน กัมพูชาเองเนี่ยต้องการที่จะหมายมั่นปั้นมือให้สีหนุวิลกลายเป็นมาเก๊าแห่ง Southeast Asia ทำไมทุนจีนถึงเข้ามาสืบเนื่องมาจากจีนขยายวงจัดระเบียบ รวมทั้งธุรกิจการพนันในจีนเอง คือนโยบายของรัฐบาลสีจิ้นผิงเองเนี่ยไม่ต้องการให้คนจีนเองมัวเมากับการพนัน รวมทั้งนโยบายของสีจิ้นผิงทางด้าน Zero COVID เอง คนที่เข้า มาเล่นการพนันในมาเก๊าเนี่ยก็ต้องกักตัวอีก 7 วัน หรือแม้กระทั่งคนที่เดินทางมาจากฮ่องกง คือคนที่ไม่ได้มีภูมิลำเนาในมาเก๊าเนี่ย ก็จะต้องกักตัว 7 วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ธุรกิจ คาสิโนในมาเก๊าตาย เมื่อตายลง นักลงทุนจีนก็อาจจะมองเห็นช่องทางใหม่ อาจจะต้องมาในกัมพูชา มันก็เลยกลายเป็น สีหนุวิลเนี่ยหลังจากช่วงโควิดที่มาเก๊าโดนปิดประเทศโดนปิดเมืองจากรัฐบาลจีน โดนกักตัว ก็ทำให้เงินจีนเนี่ยเข้ามาลงทุนในสีหนุวิล แต่หลังจาก ช่วงโควิดที่ระบาดหนักๆแน่นอนมันไม่ใช่ธุรกิจที่เป็นสิ่งจำเป็น การพนันเนี่ยมัน เป็นอะไรที่เป็นความต้องการของมนุษย์ในสิ่งที่ท้ายๆเลย เป็นเหมือน entertainment เป็นเหมือนกับสิ่งที่เติมเต็ม มันก็เลยทำให้ คนเนี่ยเริ่ม พอเริ่มเห็นมีปัญหาเศรษฐกิจ คนก็จะคิดถึงการพนันเนี่ยเป็นอันดับสุดท้าย และเมื่อ การเดินทางที่ยากจะต้องมากักตัว แล้วก็จะต้องมีการควบคุม มันก็ทำให้ ธุรกิจการพนันตอนนี้ก็กลายเป็นขาลงเต็มตัว และเมื่อจีนเองประสบปัญหาเศรษฐกิจ ธุรกิจการพนันคาสิโนในมาเก๊า รวมทั้ง ทุนจีนที่มาลงทุนในต่างประเทศในสีหนุวิล ก็ไม่มีทีท่าว่าจะ กลับมา หรือว่าฟื้นขึ้นมาได้เลย คือตั้งแต่สแตนลีย์โฮตายในปี 2563 หุ้นของบริษัท คาสิโนในมาเก๊า 6 แห่งก็ร่วงหนักตั้งแต่ 20-30% เป็นต้นไปตั้งแต่ กาแล็กซี่ หรือว่าแซนไชน่าซึ่งหลักๆเนี่ยตอนนี้คนที่ บริหารคาสิโนในมาเก๊าเองเนี่ยก็เป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างจีนกับอเมริกันอยู่แล้ว แล้วทางการจีนเองก็ไม่ต้องการให้ เงินตราของจีนคนจีน เข้าสู่กระเป๋าของอเมริกัน หลักๆเนี่ยในมาเก๊าตอนนี้ก็มีทั้งวิน กรุ๊ปมีทั้ง ลาสเวกัสแซนที่เข้ามาถือหุ้นแซนไชน่าตอนนี้ก็คือ ร่วงลงไปหุ้นร่วงลงไปประมาณ 20-30% แล้วไม่มีทีท่าว่าจะกลับมา เพราะนโยบายของสีจิ้นผิงเนี่ยไม่ต้องการ เอาวัฒนธรรมหรือว่าเอาเงินคนจีนเนี่ยไปให้อเมริกัน มันก็ทำให้นักลงทุนจีน ในช่วงแรก หาทางออกไปลงทุนในสีหนุวิลแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยเมื่อบวกกับนโยบายการกักตัว นโยบายของรัฐบาลทุนจีนก็ต้อง โยกย้ายกลับบ้านไป คาสิโนออนไลน์นี่โตประมาณ 200-300% ตั้งแต่ช่วงโควิด เพราะ 1 เรื่อง social distancing ด้วย เรื่องการกักตัวด้วย เรื่องการ work from home เรื่องหลายๆหลายๆเรื่องมันก็ทำให้คาสิโนออนไลน์เนี่ยโตระเบิด และก็กลายเป็นปัญหาหลัก ที่รัฐบาลเนี่ยควบคุมได้ยากมาก ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตาม แล้วก็มีปัญหา regulation หลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเวลา เอาเงินเข้าเว็บพวกนี้แล้วเนี่ยจะได้เงินคืนจริงหรือเปล่า หรือว่าชนะแล้วเนี่ย เข้าไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลมาแล้วเนี่ยจะถอนออกมาได้หรือเปล่า ก็มีปัญหาเยอะอีก ทางรัฐบาลหรือ กระทรวงดิจิทัลเองเนี่ยควรจะลงทะเบียนเว็บไซต์พวกนี้เลย ว่าใครเล่นต้องมีบัตรประชาชนต้องอายุเกิน 18 ปี ซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากที่จะควบคุม แต่ก็ต้องให้ความรู้กับประชาชนด้วย แล้วเว็บไซต์พวกนี้จริงๆก็ค่อนข้างเสี่ยง สามารถเชื่อถือได้หรือเปล่า แต่ถ้าอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมันสามารถดูพวก IP ได้ ดู IP Web Address ได้ แต่ตอนนี้ก็กลายเป็น บางที่ก็กลายเป็นอยู่ในสีหนุวิลเอง หรือว่าบางที่ก็กลายเป็นอยู่ในอินเดีย ใน ประเทศแอฟริกาก็มีเสียเงิน ไปกับเว็บพวกนี้แล้วเนี่ยมันยากมากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะตามเอาเงินคืนมา ในทวีปอื่นก็ตกต่ำอย่างในอเมริกาเองเนี่ย ก็หลังจากช่วงโควิดมา ในลาสเวกัสก็สูญเสียรายได้ อย่างมากเลย เพราะว่ามันก็เป็น social distancing แล้วก็ ตอนนี้คือปัญหาสังคมด้วย คนก็ รายได้คนก็มีปัญหาเรื่อง สูญเสียรายได้ ก็ต้องคือก็ต้องจ้างพวกการ์ดบอดี้การ์ดมาคุมคาสิโน เพราะว่าการ robbery การปล้นอะไรอย่างนี้ก็เยอะขึ้นเรื่อยเรื่อยๆก็คือปัญหาสังคมนั่นแหละ ท้ายสุดแล้วเนี่ยบางคนก็หมดตัวหมดเนื้อหมดตัว homeless ก็เยอะในอเมริกา ในลาสเวกัสเองเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่มี homeless เยอะสุด ออนไลน์เองก็โตทั่วโลก เป็นการ disrupt อย่างหนึ่งแทนที่คุณจะต้องมาเสี่ยงติดโควิด มานั่งในคาสิโน แล้วอาจจะติดโควิดมาจากคนอื่นก็ได้ ก็เล่นออนไลน์ดีกว่า แต่ก็มีปัญหาความเสี่ยงเหมือนกัน เหมือนเว็บพนันเยอะแยะ เหมือนเว็บ หรือว่าเป็น forex 3D 3D อะไรอย่างนี้ ก็คล้ายๆ ก็คือเดี๋ยวนี้มันออนไลน์ได้ทั่วโลกไง ก็คือมันก็เหมือนกับเว็บพนันเนี่ยมันก็มา disrupt บ่อนคาสิโนที่เป็น physical ก็ต้องตรวจสอบให้ดี แล้วก็ ถ้าคิดจะเล่นเนี่ยก็ต้องแน่นอนความเสี่ยงก็คืออาจไม่ได้เงินอาจเงินหายหมดเลย เหมือนออนไลน์เนี่ยจริงๆกลุ่มที่เปราะบางที่สุดก็คือเยาวชน ขนาดเรื่องคริปโตเอง กลุ่มเยาวชนเนี่ยแหละก็ที่ดอยกันเยอะแยะ และจริงๆเนี่ยสามารถบล็อกได้ คือตัวรัฐบาลเองก็บล็อกเว็บ โป๊เองเคยก็มีอยู่เว็บพนันจริงๆมันก็สามารถจะเว็บบล็อกได้นั่นแหละเช็ค ID เช็ค IP address อยู่ที่เราทำหรือเปล่าเท่านั้นแหละ